สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้แอดก็มาตอนเช้านะครับ ก็จากที่ ผม เมื่อคืนนะครับ ผมมาไล่สูตรล่างอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ มีข่าวดีให้ทุกท่านนะครับ ผมฟันให้ชุดเดียวนะครับ ให้ท่านเอาไป เลือกหา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ จากที่ไล่สูตรดูนะครับเมื่อคืน ทำจบนะครับ สูตรล่าง วันนี้ผมจะมาฟันให้นะครับ เช้าๆนะครับ ท่านไปทำงานให้ท่านไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ ตัวเลขที่ผมให้นะครับงวดนี้นะครับ คงจะเข้านะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ จะได้มีตังค์ใช้นะครับ จะได้มีตังค์ไปใช้หนี้ จะได้มีตังค์ไปทำบุญ จะได้มีตังค์ไปดูแลพระในบ้านนะครับ <coughs> แล้วก็ผมก็เน้นย้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากแนวทางที่ผมให้นะครับ มันเข้านะครับ ท่านไม่ต้องมาทักมาถามผมว่า แอดขอเลขบัญชีด้วยครับ ขอเลขบัญชีด้วยค่ะ เพื่อที่จะโอนค่ากาแฟมาให้ผมนะครับ อันนี้ผมบอกว่าไม่ต้องนะครับ ผมขออย่างเดียวนะครับ ขอที่ ตามที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ถ้าท่านมีโชคกับแนวทางที่ผมให้นะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ให้ท่านแบ่งตังไปทำบุญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง เอาไปดูแลพระในบ้านนะครับ รวมถึงนะครับ ในการทำบุญของท่านทุกครั้งนะครับ ก็ให้ทำเผื่อผมด้วยนะครับ ให้ อนุโมทนาบุญ เอาชื่อผมใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อ เป็นการต่อบุญต่อยอดต่อไปนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมไม่ต้องการอะไรจากท่านนะครับ ผมขอ ตามที่ผมขอแค่นั้นแหละ ขอให้ทุกท่านทำนะครับ และปฏิบัติ ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะบุญเพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราทำนะครับ มันเป็นบุญใหญ่นะครับ ถ้าดูแลพ่อแม่นะครับ ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ บุญนั้นมันก็จะกลับมาหาเรา เหมือนหลายๆท่านนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ เราไม่ได้อยู่ดูแลท่านที่บ้านนะครับ เราต้องเดินทางมา หาเงินในต่างถิ่น เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะ เนื่องด้วยฐานะของเรานะครับ หรือที่บ้านอาจจะไม่มีงานทำนะครับ ทำไร่ทำนาทำสวนอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวของเรานะครับ รวม อีกหลายๆท่านนะครับบางคน อาจจะมี พอกินพอใช้แล้วนะครับก็ มีแบ่งไปทำบุญนะครับเดินสายทำบุญนะครับอย่าง FC ผมหลายๆท่านนะครับก็มี ไปทำบุญทุกครั้งนะครับเขาจะส่ง รูปมาให้ดูนะครับว่าวันนี้มา ทำบุญตรงนี้นะครับแอดทำบุญตรงนี้นะคะแอดนะครับอันนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับที่ ทุกท่าน เอาโชคลาภที่ผมให้ไปนะครับเอาไปทำบุญต่อยอดนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ รวมถึงบางท่านนะครับ ก็ เอาไปใช้หนี้ใช้สินนะครับ มันต้องดิ้นรนนะครับแต่ละคนนะครับชีวิตครอบครัวภาระของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ เพียงแต่นะครับ ขอให้ใจเราสู้นะครับ อย่าท้อแท้ บางครั้งนะครับที่ผ่านมาบางครั้งผมก็ท้อแท้เหมือนกันมีหลายครั้งที่ผมท้อแท้นะครับ มันเป็นเหมือนโชคชะตา ที่ เล่นตลกกับเรานะครับแต่ เราก็พยายามดิ้นรนนะครับ ผลสุดท้ายก็เราก็ผ่านจุดนั้นมาได้นะครับ ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะนะครับ มานั่งทบทวนดู นะครับ ว่าเราควรแก้จุดไหนก่อนนะครับแก้ไปทีละนิดละนิดนะครับสุดท้ายปัญหานะมันก็จะ หลุดออกไปเองนะครับ แล้วก็นะครับยังมีบางท่านบางคนนะครับที่ทักมาหาแอดที่ทักมาหาผมนะครับขอให้ผมช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ บางคนผมก็ช่วยได้นะครับแต่บางคนมันหนักเกินไปผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมก็มีภาระนะครับผม หลายอย่างนะครับทั้ง รถยนต์นะครับทั้ง ค่าบ้านค่ากินค่าอยู่นะครับรวมถึง ผมต้องดูแล บุปการีดูแลพระในบ้านผมนะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจผมนะครับแล้วก็อย่าโกรธผมนะครับที่ผมช่วยไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องเอาเหตุผลมาคุยกันนะครับ เนาะ <coughs> ขอโทษครับ สำหรับวันนี้นะครับตอนเย็นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมเลิกงานเวลาเดิมนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ดึกก็คงจะเป็นดึกอีกเหมือนเดิมนะครับผมจะมาจับคู่โต๊ดบนให้นะครับ สำหรับทุกท่านที่ รอได้นะครับรอก็ รอนะครับรอชมนะครับสำหรับท่านไหนที่ ดึกแล้วคงไม่รอแล้วอย่างนี้นะครับก็ ให้ไปกดติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อที่เวลาผมลงคลิปนะครับมันจะแจ้งเตือนท่านนะครับ จะแจ้งเตือนท่านที่หน้าจอมือถือของท่านนะครับว่า คนไทยญ้อพารวยลงคลิปแล้วนะอย่างนี้นะครับ ตอนเช้าท่านค่อยมาไล่ดูก็ได้นะครับท่านมาดูย้อนหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมลงผมจะไม่ลบออกนะครับ ก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อันนี้ก็ ส่วนตัวผมนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่ท่านจะมาดูชุดฟันล่างนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหา ในวิดีโอนี้นะครับ เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นามของญ้ออินเตอร์จะไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใช้ในนามของไทยญ้อพารวยนะครับ แล้วก็ในชุดสรุปทุกๆครั้งต่อไปนะครับผมจะไม่ใช้การ พิมพ์ผ่านจอมือถือแล้วนะครับ พิมพ์ผ่านมือถือแล้ว นะครับ จะเปลี่ยนมาใช้เป็นลายมือของตัวเองนะครับทุกท่านก็ ดูดีๆนะครับเพราะว่าลายมือผมอาจจะไม่สวยเนาะก็ปกติผมก็ บางทีเขียนรีบๆอย่างนี้มันก็ออกมาไม่สวยนะครับ <coughs> ก็ เพ่งๆนิดนึงนะครับดูดีๆนะครับว่าผมเขียนอะไรนะครับว่าผมเขียนเลขอะไรเขียนตัวหนังสืออ่านว่ายังไงนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมไปชมนะครับ วันที่ 17/01 นะครับ65 ปี 65 นะครับ ชุดเด่นล่างนะครับ เด่นล่างของผมให้5กับ9นะครับ ผมฟันที่5นะครับ ชุดเด่นนะครับ52 59นะครับ62 69นะครับกัน56 92นะครับ จากที่ครั้งที่แล้วที่ผมวงให้นะครับวงให้52กับ59ที่เด่นสุดนะครับ วันนี้นะครับผมฟันให้เลยนะครับตัวเดียวนะครับ59นะครับ กันตัวกลับด้วยนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ ถ้าเป็นไปตามสูตรนะครับ สูตรไม่หลุดสูตรไม่ดิ้นนะครับ งวดนี้นะครับ คาดว่า น่าจะได้เฮกันนะครับก็ พิจารณาเอานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตาม แนวทางของผมนะครับแล้วก็รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆที่ให้กำลังใจผมนะครับอันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาแล้วนะครับเพราะผมต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่ถูกหวยถูกเบอร์นะครับถูก2ตัวถูก3ตัวนะครับ รวยรวยรวยนะครับ สวัสดีครับ